ตาปิดทั้งสองข้างครับ หลับตาอ้าปากนะครับ ให้เมียป้อนโจ๊กเลยทีเดียว
Caroline. Mami, grabe naman yung asawa mo pag-alaga sa'yo, ha?
Ay, nako, Daya.
Kaya,
I always remember that.
ha?
Sabi nga ng sinusumpa niya, through thick and thin.
ปาเกียวให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ ESPN ถึงมาร์เกซนะครับว่าอยากจะกลับมาล้างตาในภาค 5 ปาเกียวนะครับได้ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับว่าแม้จะเคยแพ้น็อกอย่างนั้น แต่มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของการชกมวย ที่คุณไม่สามารถจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เสมอไป กลับมาที่ข่าวของแมนนี่ ปาเกียวครับ โอ้โห ตอนนี้สภาพขอบอกว่า ตาปิดทั้งสองข้างครับ คือตอนนี้ไม่สามารถจะกินข้าวเองได้หลับตาอ้าปากนะครับ ให้เมียป้อนโจ๊กเลยทีเดียว
Mami, grabe naman
นะครับ จะกินอาหารแข็งๆยังกิน ไม่ได้เลย
yung asawa mo pag-alaga sa'yo, ha?
ก็ถือว่า หมดสภาพ
I always remember that.
พอสมควร
Ha?
สำหรับ
Sabi
ฮีโร่นักมวยตลอดกาลของเรา
nga ng sinusumpa niya, through thick and
แมนนี่ ปาเกียว
Amen.
นะครับ นอกจากข่าวนั้นแล้วนะครับ ยังมีข่าวความคืบหน้าในไฟต์ต่อไปของเขาด้วย ขึ้นหัวข่าวมาครับ100 ล้านเหรียญยังเมิน ปาเกียวแบะท่าอยากปิดฉากภาค 5 กับฆวนมานูเอลมาเกสครับ มิกูเอลริเวล่านะครับ สื่อต่างประเทศรายงานผ่านเว็บไซต์ Boxing Scene ซึ่งเป็นเว็บมวยระดับโลก ความคืบหน้าแมนนี่ ปาเกียว อดีตแชมป์โลก 8 รุ่น ที่เพิ่งพลาดท่าพ่ายคะแนนให้กับยอร์เดนิส อูกัส ชวดการกลับมาเป็นแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะครับยอดมวยฟิลิปปินส์เนี่ย มีแนวคิดเปรยออกมาแล้วว่าอยากจะกลับมาล้างตากับฆวนมานูเอลมาเกสในภาค 5 ก่อนตนเองเนี่ยจะอำลาแล้วก็แขวนนวมไป ปาเกียวครับเคยฟาดปากกับมาเกส อดีตแชมป์โลก 4 รุ่นชาวเม็กซิกัน มาโชกโชนถึง 4 ครั้งด้วยกัน โดยในภาคสุดท้ายครับเกิดขึ้นเมื่อปี 2012 ปาเกียวพลาดท่าแพ้น็อกมาเกส ซึ่งมีอายุเยอะกว่าปาเกียวถึง 5 ปีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยปาเกียวพลาดท่าแพ้น็อกไปในยกที่ 6 ทั้งที่ยอดมวยชาวเม็กซิกันตอนนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่เจียนอยู่เจียนไปแล้วเหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับข่าวล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังความพ่ายแพ้ของปาเกียวต่ออูกัส ในศึกชิงแชมป์ซูเปอร์แชมป์เวลเตอร์เวทสมาคมมวยโลก WBA ยอดมวยฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนต่อสาธารณชนนะครับว่าจะแขวนนวม หรือจะกลับมาชกอีกครั้งหนึ่ง ปาเกียวให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ ESPN ถึงมาเกสนะครับผู้เป็นคู่ปรับเก่าชาวเม็กซิกัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอายุถึง 47 ปีแล้ว ว่าปาเกียวเนี่ยมีความคิดที่อยากจะแก้มือกับมาเกส ซึ่งนอกจากจะทำเงินก้อนโตเรียกคนดูแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนกับมาเกสเนี่ยไม่ได้มีความสนใจที่จะกลับมาชกกับปาเกียวในไฟท์ที่ 5 ปาเกียวนะครับได้ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับว่า บางคนอาจมองว่าไม่คุ้มหลังจากเราเคยชกกันมาแล้ว 4 ครั้ง แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเลวร้ายอะไร แม้จะเคยแพ้น็อกอย่างนั้น แต่มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของการชกมวย ที่คุณไม่สามารถจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เสมอไป บางครั้งก็ต้องพ่ายแพ้บ้างนะครับ อันนี้ปาเกียว กล่าวเอาไว้ ในอดีตครับ การพบกันครั้งแรกก็คือในปี 2004 ปาเกียวเนี่ยต่อยมาเกสโดนนับไปถึง 3 ครั้ง ในยกแรกก่อนผลคะแนนจะออกมาเสมอกัน นะครับ และปาเกียวก็มาพ่ายน็อกหมดลูกในภาคที่ 4 ในปี 2012 แบบพลิกล็อกนะครับ บ๊อบอารัมเนี่ย CEO ของ Top Rank ก็พยายามจะทาบทามให้มีการชกกันภาคที่ 5 ทว่าสุดท้ายมาเกสก็เข็ดขยาดไม่ยอมล้างตา แม้จะมีข้อเสนอสูงถึง 100 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ตามที ปาเกียวครับปัจจุบันอายุ 42 ปี หวนขึ้นสังเวียนอีกครั้งหลังล้างเวทีไปนาน 2 ปี และกลับมาพ่ายคะแนนอูกัสในไฟต์ล่าสุดเมื่อ 21 สิงหาที่ผ่านมา ยอดมวยฟิลิปปินส์ครับซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือเป็นสวที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักฆ่าล้างโคตรตระกูลมวยเม็กซิกันมาแล้ว กล่าวทิ้งท้ายกับสื่ออเมริกันถึงไฟต์สุดท้ายของนักชก Hall of Fame ก็คือนักชกที่ได้เข้า Hall of Fame นะครับ หอเกียรติยศ ว่าถ้าหากได้ชกกันจริง ผมก็คงจะมีความสุขที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆมวยมากมาย ผมต้องการแขวนนวมให้ผู้คนได้จดจำ มันไม่ใช่แค่การชกบนสังเวียนเท่านั้น แต่ยังเป็นการชกที่ยิ่งใหญ่ในความทรงจำตลอดไป สิ่งที่ผมประสบความสำเร็จมันเกินกว่าจะจินตนาการ การเป็นแชมป์โลกถึง 8 รุ่นตลอดการชก 20 ปีที่ผ่านมา ผมมีความสุขและถือว่าเป็นความทรงจำอันล้ำค่า ที่จะเป็นประวัติศาสตร์วงการมวยโลกตลอดไป นะครับ อันนี้ยอดมวยชาวฟิลิปปินส์ผู้เตรียมตัวจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ได้กล่าวเอาไว้ นะครับ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกที แต่ในมุมมองของผม ผมคิดว่ายังไงแมนนี่ปาเกียวคงไม่เลิกแน่ๆ แต่ว่าจะกลับมาชกกับใคร เป็นการปิดฉากชีวิตนักมวยตัวเองเป็นไฟต์สุดท้าย ก็ต้องรอชมกันครับ วันนี้เฮียเอาเรื่องไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ไปก่อนครับ